ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะสำหรับเหตุความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ สิบ ปีของความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นทำให้หลายครอบครัวได้รับผลกระทบสูญเสียหัวหน้าครอบครัวค่ะแต่ว่าหลายๆครอบครัวนั้นมีผู้หญิงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลายคนปรับบทบาทของตัวเองมาเป็นผู้นำแทนนะคะแต่พวกเธอก็ยังคงคิดว่าสันติภาพนั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองปาเตะทีวีค่ะ
ขายส้มตำส้มตำไทยตำบูดู ตำไข่เค็มตำซั่ว
อรอุมา ธานี หนึ่งในผู้หญิงที่สูญเสียสามีในเหตุการณ์ภาคใต้ ต้องเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้นำเพื่อหารายได้เลี้ยงคนในครอบครัว โดยเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มซาวกูน่า ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มผู้หญิงที่สูญเสียผู้นำครอบครัว
เป็นแม่บ้านนี่ค่อนข้างที่ว่า ทำงานเยอะ <laughs> เพราะว่าลูกลูกหลายคน เมื่อก่อนนั่นแหละเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราก็ ทำงานนำบ้านซักผ้าหุงข้าว ทั้งวันเลยได้แล้วก็กวาดลานบ้านกวาดอะไรแบบนี้เลย พอถึงเวลาเย็นก็กลับไปรับลูก ยังไม่เสียก็อยู่กับบ้านทำกับข้าวแต่ว่าข้าวของก็ไม่แพงมากก็พออยู่ได้สามีทำงานคนเดียวก็ได้ ไม่ได้มาทำงานไม่ได้ออกมาทำงาน
สิ่งที่น่าสนใจของผู้หญิงมุสลิมคือ การก้าวออกจากบ้าน ก้าวออกมาจากหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบ มาดูแลอีกหน้าที่หนึ่ง ซึ่งเป็นบทบาทของผู้เป็นพ่อและสามีด้วยความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว และรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำทุกอย่างให้ลูกรู้ว่าเราเป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่อะไรแบบนี้ แต่เวลาเวลาว่างเวลาที่ก็จะว่างก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพราะว่าก็ต้องทำงานคนเดียวก็ต้องถีบตัวเองอะไรแบบนี้อืมเนี่ยขายส้มตำ ก็ขายส้มตำกับโชเล่ไปเวียนตามตลาดนัดตอนเย็นเด็ ไปเออลูกสี่คนก็อยู่บ้านตามลำพังอะไรแบบนั้นแหละ ตอนนี้โอ้ตอนนี้ดีขึ้นมากอืมจากเมื่อก่อนชีวิตต่อไปในอนาคตท่ามกลาง สถานการณ์แบบนี้ก็ก็อยู่แบบนี้แหละเด้ เพราะว่าก็ก็ต้องทำงานแบบนี้แหละ ก็ขอดุอาก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ให้ให้ลูกเป็นคนดีมีศาสนาแค่นั้นแหละก็ไม่หวังอะไรมากก็ไม่ต้องการอะไรมากแค่ให้ลูกตัวเองดูแลตัวเองได้เป็นคนดีของสังคมเป็นคนที่ เป็นเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์แค่นี้แหละ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเป็นแม่ ก็คือลูก แม้สุดท้ายจะไม่มีชายอันเป็นที่รักอยู่เคียงข้าง แต่ชีวิตของเธอ อรอุมา ธานี ก็ยังต้องดำเนินต่อไป และเธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สันติภาพจะเกิดขึ้นในภาคใต้โดยเร็ว นักข่าวพลเมือง กลุ่มปาเต๊ะทีวี รายงาน